มันมาแล้วพี่พี่ไปยิงอะไรตรงนั้นน่ะ
พี่ยืนเท่ๆให้เฉย
อุ้ย ไม่ตายพี่
ตายดิเดี๋ยวก็ตายโอ้ย
ไม่ตายอ่ะต้องสองร้อยนัดอ่ะมาดู ไม่ทำไมตัวนี้มันดูถึกๆวะมาดู เฮ้ยพี่ตัวนี้มันบั๊ก
ดูได้ไง
มันเนี่ยผมยืนฟาดอุ้ย โอเคครับผม วันนี้ผมก็ ว่าจะมายิงบอสตัวที่สอง หาดูหาดูหาก่อน ตัวจะมาปะวะ
เจอยัง
ยังยังยังเฮ้ยนู่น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 เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยได้กระเป๋าโอ้ ไม่รู้ว่ะเนี่ยขึ้นรถเนี่ย
นี่นี่พี่ขึ้นฝาอุโมงค์ไหมขึ้นฝาอุโมงค์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นฝาอุโมงค์ไหม
เนี่ยเออแค่ขึ้นรถเนี่ยมันก็ไม่มันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ ชัวร์
นี่ฮะ
เดี๋ยวมานี่ต้องมาอุโมงค์นี้ใช่พี่ นี่นี่มานี่นี่ขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นนี่ดีกว่า
เฮ้ยเชี่ยชิบหาย
เออ
พี่
เอาไม่ยิงไงมาร์ค
พี่เดี๋ยวข้ามมายังไงวะ
วิ่งขึ้นมาดิเออแค่นั้นแหละ
พี่จะเดินไปทางนั้นนะ แล้วเรื่องมัน เรามีดฟันดูก่อนไหมพี่
<laughs> กูจะตายกูจะตายกูจะตายกูตาย ไอ้กูวิ่งฟันต้องตีเจอ
ไม่ work ไม่ work
อันนี้มันใกล้ไปนี่มันใกล้ไป
ใช่มันใกล้ไปเฮ้ยเดี๋ยวยิงฝั่งนี้เออนี่นี่ เออนี่
เออรักนี่เออ
เอ้ยวิ่งไปไหนวะน่ะ
ใกล้ไป
ปัก
ยิงดิเนี่ยรอมาเนี่ย
เอ้า มันไปนู่น มันไปนู่น
รีบวิ่งไปไหนของมันนะ นี่รอรอรอ
มันต้องหยุดมันมันไม่หยุดเหมือนบอสตัวอื่นวะ เออเดี๋ยวจะหยุดพุ่มไม้ตรงเนี้ย อ้าวเออตรงนี้ก็ได้ไหม
ที่ยิงหลัง
ได้ แต่พี่ยิงฝั่งนู้นนะผมยิงฝั่งนี้
ปล่อยปล่อยมันเดินไปปล่อยมันเดินไป
เหี้ยของพี่ เอ เค ของพี่กี่นัดนะ
สามร้อยนัด
ของผมสองร้อยห้าสิบนัด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเท่าไหร่คนดู รอบแรก พันนัดตาย ได้ครับที่ที่ยิงบอสก็มีหลายที่ตรงนี้ก็ยิงได้ นี่ครับที่ยิงบอสตรงนี้ก็ยิงได้นะตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปไหนน่ะ เออเหี้ย มาเป็นเอ้ย
ไปแล้ว
เออตายวะได้อะไร
ไม่รู้เก็บหมดเลย
โอ้พี่กูเจ็บหมดทุกอย่าง
เอ้ยได้ เอ เค ที่ท้อง
ไหนมาดูดิ
ทิ้งเลยทิ้งกระบอกนี้ไปเลย แล้วก็มอสเบิร์กสีทอง เอ ดับเบิลยู สีทอง
ไหนเดบิวมาดูดิเอามาขอกระบอกนึงดิไปโถเอาหมดเฉยเลย ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเก็บลูกก่อน
ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันเลยนะครับไปตัวที่สามว่ามันจะได้อะไรไป
เดี๋ยวดิ เว้ยพี่ถือ เอ เค ไปกันแล้วถือ เอ เค เก็บเสียงอะครับ
ไหนไหน ยิงดิ มาดิพี่ ยิงเล่นทำไม
ห้าจุดสี่ห้า
ผี
ไอ้หมาผีตามหลังกูยิงดิ ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยผีทหารนี่แล้วเว้ย
วิ่งไปเลยทางมันอะตามเราไม่ทันแล้วผีทหารอะมีแต่ผีแก่ที่ตามทัน
ตายไปซะโง่ เฮ้ยทำไมผีในป่ามันมีวะพี่
มีเยอะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮียเจ้างงเลย โอ้พี่วิ่งไปไหนนั่นน่ะ
เออเฮ้ยเมืองนี้ดีกว่าเฮียไปผิดเมือง โทษทีโทษทีโทษทีเฮ้ยเดี๋ยวเก็บแม็กค่ะแม็กก้อนห้ามอยากอยากยิง เอ เค ดูมันจะแรงแค่ไหนพี่ว่ามันก็น่าจะมี damage แหละ
ก็ถึงเดินทางมาถึงตัวที่สามแล้วยิงยากมากครับบอสอ่ะมันไม่ได้ยิงยากหรอกมันมันหลายนัด เนี่ยเนี่ยพี่ชายเฮ้ยผีมาพี่พี่
โอ้ผีทหารนี่เฮียพี่
เออ
โอ้โหดูผีทหารนี่แบบ ดูดิ ดูดิผีทหาร โอ้โหไป
เออก็จะตายเดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนู่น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  มาแล้ว มาท้ายรถดิเร็วๆมาตัวที่สามว่า จะได้ของดีหรือเปล่าโอ้โหไอ้เชี่ย
มึง
มันมาแล้วพี่พี่ไปยิงอะไรตรงนั้นน่ะ
พี่เจอเท่ๆเฉย ไหนอะ
นี่ไง
เออ โอ้โห
โดนไหม
ต่อให้ก่อนกูต่อให้ก่อน
อันนี้ก็ได้อยู่นะ เออคนนี้แหละ เอ้าเชี่ยวิ่งไปไหนน่ะไอ้อ้วน อุ้ย เฮ้ยมันตบอยู่นะ นี่มันอยู่ตรงนี้พี่
สับปืน
ผมบอกให้เอาลูกซองเจ็ดนัดก็ไม่เอา
อ่าเฮียสับปืนไม่ได้ด้วย <laughs> ไอ้โซฟอร์สับปืนได้ไอ้สัส
สับปืนไม่ได้ด้วย โหดีดมากเลยอ่ะคนดูปืนอ่ะ โหใช้แม็กช้ามากเลยคนดู <coughs> เรามาดูตัวที่สามว่ามันจะได้อะไรไหมเนี่ย ร้อยนัดหมดแล้วนะครับแล้วก็มาเจอปืนรุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จัดเลย อันนี้เราต้องลงรอบอ่ะพี่ เออ <laughs> อุ้ย
<laughs> เอ๋วิ่งดิเอ๋วิ่งดิ
โอ้โหโอ้โหมาอยู่อย่างนี้
เอ๋วิ่งดิเอ๋วิ่งดิ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูตายกูเหี้ยตบแรงเกิน
อุ้ย มากันดูอันนี้คือลูกซองพี่ใหญ่เลยนะ แต่ล่าสุดที่ผมจำได้พี่ชายผมไม่ยิงช่วยผมเลย
กูยิงลูกสองอยู่ลูกสองกูสับช้าไอ้เฉย
พี่จะสับทำไม ลูกสุดผมหมดแล้วนะเนี่ย แล้วพี่มีเจ็ดร้อยนัดอะพี่
เอาลูกสองลูกสองไปยิงไปเอา
เอามาดิ ทิ้งทั้งหมดเลย
เอา ดีเจอเอ็มโฟกูไอ้สัตว์
โอ๊ย เออสวยพี่
เจอเอ็มโฟกูเป็นไงล่ะ
เราไปยิงที่เดิมดีกว่าพี่ปะ
เออตายแล้วไปจะตายแล้วไปตายแล้วเชื่อพี่ดิ เชื่อพี่
โอ้โห
เออ เจ็ดจุดหกสองมือปืนเหรอวะ อ๋อ
โหพี่มันรถคันนี้ดีกว่าพี่คันเดิมดีกว่ามา อุ้ย พี่เราไปยิงที่เดิมพี่ขึ้นไปยิงที่เดิมพี่ขึ้นไปยิงที่เดิม พี่ยายขึ้นไปยิงที่เดิมขึ้นไปยิงที่เดิมดีกว่า
ยิงดิยิงดิยิงดิ ยิงมึงยิงมึงยิงไปมึงยิงไปเดี๋ยวกูล่อให้มึงยิงไป
โหวิ่งไปอะไรฝั่งนู้นนะพี่
ยิงเออยิงไปยิงไปอย่าตายแล้วเชื่อดิ
โอ้โห
เชื่อพี่ เออถอยไปหลังเลยนี่ไม่มีพี่นี่มีแต่บอสอย่างเดียวนี่
ยิงดิพี่ ไม่ตายพี่
ตายดิเดี๋ยวก็ตาย
มันไม่ตายทีวะ
ไอ้ปืนเฮียที่แบบพี่พี่มีแค่สิบนัดเองเนี่ย
หมดแล้วนะพี่ลูกกระสุนเหลือสิบนัดสิบเอ็ดนัดสุดท้าย
ก็ยัง
หมดแล้วไม่ตาย
มานี่มาเอาปืนนี้ไปยิง
ขึ้นมาข้างบนดิ
ขึ้นมานี่ขึ้นมาขึ้นมา มาทางนี้เอามาปืนนี้ไปยิงเอาไอ้สัตว์มาดิบอกผี
โอ้โห
โอ้
ไม่ตายอ่ะลูกซองร้อยนัดอ่ะมาดู
ย
ไม่ทำไมตัวนี้มันดูถึกๆวะมาดู
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
ต้องยิงหัวป่าวะมาดู
ไอ้สัตว์เจอบอสเบิร์กกูด้อยไปกันแล้ว
<laughs>
เอาเจอบอสเบิร์กกูด้อยกันแล้ว โอ้ย
อุ้ย โหมีสิบนัดปืนที่อะไรวะเนี่ย
โอ้ยลุกหมดลุกหมด
ไม่ตาย
ลูกจะหมดแล้ว
<laughs>
เหลือสองร้อยนัดสุดท้าย
โอ้โห มันจะช่วยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ย
สับอีกทิ้งสับอีกทิ้ง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยที่อาหารจะหมดพออาหารจะหมดแม่งเลือดแม่งเติมไม่เต็ม เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะ
เฮีย ปัก ฟันแล้ววิ่งเขาเรียกว่าฟันแล้ววิ่ง ปักเฮ้ย ปึ๊
สิบเก้านัดสุดท้ายมาร์ค
ไอ้เหี้ย ตายห่า
เออ
ยูฮู อุ้ย
เฮ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ย
ไอ้เชี่ย
ไปวิ่งหาปืนมาผมวิ่งหาปืนมาเร็ว
ตั้งโล่ สุดท้ายยิงไม่ตายนะครับคุณดูตัวเนี้ยโอ้โห เกินไปบางทีอะเฮ้ย
มาเอามันที
<laughs> เชี่ยไม่ตาย เอ โฟ ยิงไม่ตาย ไอ้สกาอะไรทำไมมันรัวจังวะ โอ้ยกูดูไม่ตายว่ะ สอง ไม่ตาย เฮ้ยพี่ตัวนี้มันบั๊ก
ดูได้ไง
มันเนี่ยผมยืนฟาดโอ้ย
รอไปก่อนรอไปก่อนไอ้มาร์ค
นะครับคนอันนี้อาหาร
เต็มเลยว่ะ
แต่เหี้ยอะไรมึงดูมอสก่อนเถอะ ไอ้นี่มันไปก่อนเดี๋ยวกูรอไปก่อนเดี๋ยวกูหานี่ก่อนเดี๋ยวปืนก่อน
กูตาย
โอ้ หน้าแท้น้องกู
โอเคครับผมดูเดี๋ยวก็ตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรวมๆแล้วยิงไปพันกว่านัดไม่ตายนะครับตัวที่สองเออตัวที่สามเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้สวัสดีครับ